สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นการชกกันระหว่าง เจเจ อ.พิมลศรีครับ หรือว่า เจเจ สอไก่เคียครับ 125 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ สูงสูงยาวๆครับเขาก็คือพุทโธไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าพุทโธจิตอาสาบางแก้ว 125 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงินครับ น่าสนใจครับสำหรับคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีวันนี้ครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับมีน็อกยก 3 บรรลือเดชเล็กลูกเจ้าพ่อกุมภกันหลังจากนั้นก็มาสะดุดแพ้ช้างมงคลสอพงษ์อมร ล่าสุดกลับมาโชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับเอาชนะเพชรภูเขียวหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิ ขณะที่พุทโธครับ3ฟอร์มหลังของเขานี่ มีครบรสชาตินะครับมีแพ้น็อกยก 4 ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปาจีน หลังจากนั้นครับเสมอเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราช ล่าสุดผลงานโชว์ไว้สวยครับน็อกยก 4 สิงห์วิเศษ ภูเก็ตสิงห์มวยไทย นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความที่เป็นของชกอยู่ที่มุมแดงครับ 11-8 บนเวทียกที่ 2 ครับมาดูว่า เกมจะจบลงแบบไหนครับจบอย่างไรรอติดตามครับ เนี่ย อุ้ย ยกที่ 2 ก็จริงแต่ว่าออกกันเจ็บๆแรงๆทั้งสิ้นครับแข้งขวาของเจเจ เตียบขวาลำตัวอัดเข้าไปครับ เตี้ยสั้นกว่าพอสมควรครับแต่ว่าความหนักความแรงของอาวุธ ไม่ธรรมดานะครับเจเจ พยายามกระชับพื้นที่เบียดเข้าไป ขณะที่พุทโธครับวันนี้ครับ สูงยาวกว่าคู่ชกพอสมควรครับ รูปร่างช่วงชกดีเหลือเกินครับ มาดูว่าความยาวความใหญ่ของเขาจะเป็นอุปสรรคให้กับ เจเจหรือไม่ครับ ถีบซ้ายก็ยังวืดไปครับเจเจนี่ครับฮุกขวาแล้วฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับโอ้ยศอกขวาบวกลูกนี้ของเจเจครับ นี่ครับอาวุธเยอะครับโดยเฉพาะอาวุธลับนี่ศอกฟันได้ทุกจังหวะครับเจเจ นี่ครับศอกขวาของพุทโธคืนทันทีครับ ช่วงปลายยกที่ 2 ครับ หมดยกครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามกันต่อเกมบนที่ยกที่ 3 ครับ คู่รองของรายการ มาดูครับว่าเกมจะจบลงแบบไหนครับแข้งซ้ายของพุทโธ ความได้เปรียบก่อนบทยก3นี่อยู่ที่น้ำเงินครับ 5-4 มาดูครับว่ายกนี้ครับเจเจจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบได้หรือไม่ครับ ขยับไม่ได้จังหวะครับแข้งขวาอัดเข้าไปคนละที ยังดูใจเย็นครับยกที่3บนเวทีครับ ขยับไปเรื่อยครับพุทโธฮุกซ้ายไม่ถึง แข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีครับ ยังดูนิ่งอยู่ครับเจเจ โอ้ยแข้งขวาสาดยาวๆคืนมาเหมือนกันครับ ขวาอัดเข้าไปนี่ครับต่อยหมัดขวาเกี่ยวได้ จับได้ไหมขึ้นคอครับพุทโธ เนี่ยความใหญ่ความยาวนี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแล้วครับทางด้านพุทโธ แต่ว่าในเรื่องความหนาของ เจเจก็ดูดีกว่าครับเกมของใครจะเอาความได้เปรียบมาใช้แล้วก็เป็นประโยชน์มากกว่ากันครับเนี่ยยก ที่3ขยับเดินบ้างครับเจเจ นี่ครับแข้งซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้ เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นครับแข้งซ้ายเมื่อสักครู่นี้ครับต่อยหมัดขวาเข้ามาเสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกที นี่ครับขวายาวๆอัดเข้าไป ขยับโยกครับโยกหาเหลี่ยมหาจังหวะ ขวาอัดเข้าไปครับพุทโธยังดู ชิงจังหวะกันอยู่ครับคู่รองของรายการครับซ้ายกับขวาคนละที ก็เป็นทางด้านเจเจครับที่เป็นฝ่ายขยับเดินเปิดเกมเข้าหาแข้งซ้ายครับขวาขึ้นไปยังติดบัง นี่ครับ ต่อยหมัดขวาก็ยังไม่ถึงครับ แม่จังหวะนี้โดนกระจับหรือเปล่าครับ เบียดเข้าไปโยกเข้าไป ขยับหมัดขวาแต่ว่าโดนแข้งซ้ายของเจเจยังไม่ชัดเจนครับ โยกหาเหลี่ยมจังหวะหาทรงเข้าไปครับเนี่ยขยับเข้าไปใกล้ๆครับเจเจ เขี่ยล่างแล้วขึ้นบน ฮุกซ้ายแข้งขวาเติมเข้าไปครับพุทโธ ขยับเดินมาครับหมัดหน้ากระแทกนำทางแล้วก็เติมด้วยแข้งขวา ฮุกซ้ายของเจเจครับนี่ครับดักหมัด ดักต่อยหมัดได้ดีครับจังหวะฮุกซ้ายของเขาครับนี่ครับแข้งขวาอัดกันคนละที ดักแทงซ้ายเติมเข้าไปฮุกซ้ายและเติมด้วยแข้งซ้ายครับโอ้โห นี่ครับเขี่ยล่างหมดยกที่3มาเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับตามมาต่อครับน่าสนใจครับ ตามมาต่อกี่บนที่ยกที่4ครับโอ้โหปล่อยตัวยกที่4นี่พุทโธเดินไล่จับในตีทันทีครับ มาดูครับว่าเจเจจะหนีวงในของพุทโธได้หรือไม่ครับปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่3-2ดูครับจับนายได้เด้งเข่าซ้ายดันออกครับเจเจจังหวะฝีมือ IQ สมองมวยครับดูได้เปรียบครับแต่ว่าความใหญ่ความยาวของพุทโธครับจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อเกมการชกเขาหรือไม่ครับเด้งเข่าซ้าย นี่ครับไล่แขนกดแขนตีครับอัดเข้าไปครับพุทโธ ความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นยก4แล้วครับพุทโธเดินต่อครับขยับเบียดเข้าไป โยกหาจังหวะขยับขยับขยับแข้งขวาอัดเข้าไปครับพอได้ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ศอกขวาคืนมาครับพุทโธจับในครับไม่สน วงนอกนี่ของเจเจครับแต่ว่าวงในของพุทโธครับมาดูครับว่านอกกับในชัดเจนครับใครจะชกในเกมที่ตัวเองถนัดเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับเบียดเข้าไปแข้งขวาคนละทีครับจังหวะนี้ แต่ยังเป็นพุทโธครับที่เดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับ ขยับตั้งรับจับทางครับเจเจศอกขวาฟันเข้าไป ไล่แขนกดแขนขึ้นคอได้ครับยัดเข่าซ้ายแล้วตั้งกำแพงเติมเข่าขวาเอาไปอีกที นี่ครับไม่สนใจครับพุทโธขยับโยกเข้าไปขยับขยับแข้งขวาอัดเข้าไปขวาซ้ายครับ ทางซ้ายทางขวานี่มาเป็นชุดนะครับ พุทโธ นาทีสุดท้ายของยกที่4ครับ ยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป ขยับหาเหลี่ยมหาจังหวะเจาะเพื่อที่จะจับในตีแล้วแข้งขวาโดนซ้ายโต้คืน จับโอ้ยศอกขวาเฉี่ยวไปครับจังหวะนี้เป็นความโชคดีของพุทโธครับที่โดนไม่จังครับศอกขวาแต่ว่ามาได้แข้งขวานี่โอ้ย นี่ครับโอ้ยัดเข่าซ้ายแล้วตั้งกำแพงไว้เกี่ยวล่างแต่จังหวะนี้ครับเป็นความโชคดีของเจเจครับที่มีเชือกมาช่วยไว้ครับ มันนั้นนี่หงายหลังแน่นอนครับ โอ้เกมนี่พลิกไปพลิกมาบีบหัวใจเหลือเกินครับแข้งขวาพุทโธเสียบขวาเติมเข้าไปแข้งขวามาอีกทีเกี่ยวได้โต้ขวาคืน โอ้โหทันกันทุกอาวุธครับคู่นี้ครับ20 วิสุดท้ายของยกที่4ครับซ้ายขวาอัดยาวๆขยับโยกขวาขึ้นบนยังติดบัง เดือดเหลือเกินครับขวาไม่ถึงหลุดไปครับพุทโธขยับ แต่จังหวะมันไม่ได้ครับโอ้ยขวานี้ของพุทโธครับแม่แต่ว่าได้คืนมาเหมือนกันครับเจเจ ช่วงปลายยกใครจะได้อีกสักช็อตครับก่อนจากก่อนพักยกหมดยกที่4ครับโอ้โหสุดมันครับ มาดูครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ เนี่ยพยายามจะเดินเบียดครับดูมุมกว้างๆครับดูยกสุดท้ายครับใครเจาะอาวุธเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับเบียดขวาซ้ายคืนไปครับ นี่ครับพยายามจะตั้งรับจังหวะ2ครับ นี่ขวาคืนมาครับขวาอัดเข้าไป ยังพอมีเวลาครับ นี่ โอ้โหบรรยากาศนี่เจียวจ้าวอีกแล้วครับ ยกสุดท้ายของคู่รองของรายการครับ สนุกดุเดือดจริงๆครับดูครับจับนายเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไป ดูเหมือนพุทโธนี่จะมั่นใจในผลงานนะครับ เสียบซ้ายเสียบซ้ายเติมเข้าไปครับดูจังหวะครับโอ้ จังหวะนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับเจเจ ดูครับเวลายังพอมีครับเบียดเข้าไปขยับ หาจังหวะ ดูครับพุทโธเองก็มั่นใจในผลงานแล้วครับขยับเสียบเข่าซ้ายจับได้เด้งเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปแต่ว่าไปติดอยู่มุมกลางครับมันยังไม่ชัดเจนครับ เวลาอีกครึ่งยกครับเจเจยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป มีเร่งกองรัวจะรับเยอะมากเกินไปหรือเปล่าครับพุทโธซ้ายยาวๆเอาละครับ บรรยากาศนี่เจียวจ้าวอีกครั้งครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับแม่ได้แข้งซ้ายจังหวะนี้ของเจเจนี่ออกมาคุมเกมคุมสถานการณ์ทันทีครับ บัดเอานั้นไปถ่ายนะ นี่ครับโอ้โหเดือดจริงๆครับคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789และแฟนทางช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยครับ คู่รองของรายการกำลังจะจบลงครับจบลงแบบว่าเบียดเหลือเกินครับ เจเจ สอไก่เคียหรือว่า ทาง พุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ครับเจเจมาสู้ยิบตานะครับแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกครับ มาในสีเสื้ออพิมลศรีครับ โอ้ยโอ้ยอย่าโดนดิ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ เดี๋ยวรอดูการชูมือครับ ใบสุดท้ายครับ เราก็หันไปชูมือให้น้ำเงินครับเสมอครับโอ้โห เสมอสุดมันครับแม่ เจเจอพิมลศรีเสมอกับพุทโธจิตอาสาบางแก้วไปแบบสุดมันครับ